สวัสดีแฟนๆเกม State of Decay เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นการรีเมคการสรุปเนื้อเรื่องของผมนะครับ จากที่ได้เคยทำไว้แล้วเนี่ย แล้วก็ปัจจุบันนะครับ มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ DLC The Chariot นะครับ ก็ในเนื้อหานั้นน่ะก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของการติดเชื้อ Black Fever แล้วก็ Blood Plague ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับนี่คือการรีเมคการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การสรุปเนื้อเรื่องครั้งนี้นะครับ ผมจะขอโฟกัสแค่ Black Fever แล้วก็ Blood Plague ก่อนนะครับ ส่วนอีเวนต์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกอีกทีนึง เนื่องจากว่าเนื้อหาเนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็จะให้มาพูดแบบรวดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะงงกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะขอแค่ Black Fever แล้วก็ Blood Plague กันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า Black Fever เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สำหรับเชื้อในภาคแรกนะครับ เราจะเรียกกันว่า Black Fever นะครับ เจ้าเชื้อตัวนี้เนี่ยจะแสดงอาการที่คล้ายไข้หวัดมากๆนะครับ แต่ว่าจะหนักกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ เชื้อ Black Fever เนี่ยได้กระจายไปสู่มุมต่างๆของโลกนะครับ แบบข้ามทวีปกันเลยทีเดียวนะครับ โดยมีจุดเริ่มแรกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเชื้อได้แพร่กระจายไปตามประเทศดังนี้นะครับ แคนาดา เม็กซิโก สเปน แอฟริกา รัสเซีย ยูเครน จีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับ ในส่วนของอาการของผู้ติดเชื้อนะครับ จะเริ่มจากการที่เป็นไข้แล้วก็นอนซมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายจะเริ่มรับไม่ไหวนะครับ ถ้าหากไม่ได้รับการรักษานะฮะ ผู้ติดเชื้อเนี่ยจะตายไปในที่สุดนะครับ แล้วก็ฟื้นคืนชีพมาเป็นพวกซอมบี้ในระยะเวลาที่ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ แต่ต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะครับว่า Black Fever เนี่ยสามารถรักษาให้หายได้นะครับ ถ้าหากว่าที่บ้านของเราเนี่ยมี Infirmary หรือว่าห้องพยาบาลสนามอยู่ในระดับที่สูงแล้วนะครับ หรือว่ามีคนที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเนี่ยช่วยรักษาอยู่นั่นเองนะครับ วิธีการรักษาเนี่ยก็มีอยู่ 3 วิธีนะครับ อย่างแรกคือรักษาเขาจนหายเป็นปกติ โดยใช้ห้องพยาบาลสนาม หรือว่าคนที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเนี่ยคอยกำกับการรักษาอยู่นะครับ อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ อย่างที่ 2 คือจัดกระสุนเมตตานะครับ เข้าที่หัว 1 นัด ถ้าเรารู้ว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ ก็ตัดไฟแต่ต้นลมซะนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยคือ ปล่อยให้ผู้ติดเชื้อนะครับกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วก็ลุกขึ้นมาแพร่เชื้อให้คนในบ้านต่อนะครับ ตัวเลือกเนี่ยก็อยู่ที่ทุกคนนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามากันที่คำถามว่าใครเป็นคนทำและปล่อยเชื้อ เชื้อเนี่ยคือไวรัสหรือเปล่า และติดเชื้อจากทางไหนได้บ้าง รวมถึงเชื้อนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนเป็นแห่งแรกนะครับ การติดเชื้อหลักๆนะครับจะมาจากตัวแพร่เชื้อที่แทบจะกลายเป็นประชากรหลักของโลกไปแล้วนะครับ นั่นก็คือพวกซอมบี้นั่นเองนะครับ แต่ก็นะมันก็ต้องมีการสาวความกันไปให้ลึกอีกใช่ไหมครับว่าก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้เนี่ยเขาได้รับมาจากไหนกันถูกไหม เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนนะครับว่าใครเป็นคนทำและปล่อยเชื้อนะครับ ในช่วงที่เราได้เล่น DLC Lifeline เนี่ยเราจะได้ยินว่ามีองค์กรเอกชน 1 องค์กรนะครับที่ใช้ชื่อว่า Human Future Fund นะครับหรือตัวย่อ HFF นะครับได้มีส่วนรู้เห็นกับการระบาดของเชื้อขึ้นมา องค์กรนี้เนี่ยได้มีการทำงานร่วมกับนักวิจัยกลุ่มหนึ่งนะครับโดยจะใช้ศูนย์ย่อยขององค์กรในเมืองแดนฟอร์ดเนี่ยเป็นตัวรับงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับทีมนักวิจัยที่ผมจะกล่าวถึงเนี่ยจะมีรายชื่อตามนี้นะครับคนแรกคือดร.โทมัส ฮอร์นดร.แดน โบแกส ทิโมธี ฮอลล์ แล้วก็เมดิสัน แกรนต์นะครับ เรามาเริ่มกันที่ 3 คนแรกนะครับดร.โทมัส ฮอร์นดร.แดน แล้วก็เมดิสัน แกรนต์นะครับทั้ง 3 คนนี้เนี่ยเป็นอาจารย์เพื่อนร่วมงานแล้วก็ลูกศิษย์นะครับรวมถึงเป็น partner ร่วมทำงานวิจัยกันมาตลอดนะครับดร.โทมัสเนี่ยได้ตั้งทฤษฎีงานวิจัยของพวกเขาเอาไว้ว่าสิ่งมีชีวิตที่มีรูปแบบต้นกำเนิดที่เรียบง่ายที่สุด อาจจะสามารถเป็นตัวระบุถึงระบบอื่นๆที่สมบูรณ์มากกว่านี้ก็ได้ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มองโครงสร้างของมันแค่ระบบเดียวหากแต่ทำให้พวกมันเนี่ยมีระบบที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมด้วยการดัดแปลงนะครับเข้าใจฮะฟังตรงนี้เนี่ยน่าจะงงนะครับเพราะว่าตอนที่ผมแปลเนี่ยผมก็งงชิบเป่งเลยครับว่ามึงพูดอะไรวะ <laughs> โอ้เป็นคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ สรุปได้ว่า ในตรงนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับที่โครงสร้างชีวิตของมันเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับเรียบง่ายสุดๆแต่ว่าดร.โทมัสเนี่ยอยากที่จะดัดแปลงพันธุกรรมของมันนะครับให้กลายเป็นระบบโครงสร้างชีวิตใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมนั่นเองนะครับโอเคจบกันไปกับ3คนแรกนะครับเดี๋ยวมาคนสุดท้ายนะครับมีชื่อว่าทิโมธี ฮอลล์นะครับเขาเนี่ยได้บอกไว้ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเกี่ยวกับศพที่พวกเขาเอาเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าศพพวกนั้นน่ะ มีอาการของโรคทางพยาธิวิทยาที่แปลกมากๆถึงแม้ว่าศพต่างๆเนี่ยจะถูกนำมาจากที่แตกต่างกันก็ตามมันเหมือนกับว่าศพพวกนั้นเนี่ยมันติดเชื้ออะไรสักอย่างแต่มันก็ไม่ใช่การติดเชื้อสักทีเดียวตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกับทาง CDC เพราะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่เนื่องจากว่าเหตุร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีแค่การฆาตกรรมแล้วก็หัวใจวายเฉยๆโอเคครับจากเนื้อหา2อย่างตรงนี้นะครับเราก็จะได้ไทม์ไลน์หลักแล้วนะครับว่าการติดเชื้อเนี่ยเริ่มจากตรงไหนนะครับอย่างแรกคือองค์กร Human Future Fund นะครับเอาศพจำนวนหนึ่งเนี่ยที่มีโรคแปลกประหลาดเข้ามานะครับก่อนการระบาด1สัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยทีมนักวิจัยของดร.โทมัส ฮอร์นนะครับได้ทำการวิจัยเชื้อตัวนี้นะครับแล้วก็ ส่งรายงานผ่านศูนย์ย่อยขององค์กรนะครับในเมืองแดนฟอร์ด การวิจัยของดรโทมัสเนี่ยอาจจะเป็นการดัดแปลงพันธุกรรมของเชื้อที่ติดอยู่แล้วนะครับให้กลายเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเอง ภายในช่วงเวลาที่ทำงานนะครับก็เชื้อเนี่ยอาจจะหลุดออกมาโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยทิโมธีฮอลนะครับก็บอกว่าดูแล้วเนี่ยก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะมาจากโรคระบาดนะครับก็ได้แต่คิดว่ามันคือเหตุการณ์ร้ายปกติทั่วไปแบบฆ่ากันเองหัวใจวายเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อกับทาง CDC นะครับจนมันบานปลายกลายเป็นการระบาดอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับ สรุปแล้วก็คือการปล่อยเชื้อและคนสร้างเชื้อขึ้นมานะครับมาจากองค์กร Human Future Fund แล้วก็ตัวทีมนักวิทยาศาสตร์ของดรโทมัสฮอลนั่นเองนะครับ ตามนั้นนะครับก็รู้กันไปแล้วนะครับว่าเชื้อเนี่ยมาจากไหนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ส่วนที่2นะครับก็คือเชื้อ Black Fever เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบใดนะครับมันเป็นไวรัสหรือเปล่านะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจว่าเชื้อ Black Fever เนี่ยมันคือไวรัสนะครับแต่ผมขอให้ทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อพวกนี้นะครับมันคือปรสิตนะครับหลักฐานการ support ทฤษฎีของปรสิตเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2อย่างใหญ่ๆนะครับอย่างแรกคือข้อทฤษฎีของดรโทมัสนะครับที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีรูปแบบโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตเนี่ยที่เรียบง่ายมากๆนะครับตรงนี้แหละครับที่พอจะเข้าใจได้ว่าในศพที่พวกดรโทมัสเนี่ยได้ทำการวิจัยนะครับมันน่าจะมีพวกปรสิตอยู่นั่นเองนะครับอย่างที่2คือข้อทฤษฎีจากแซดคอร์สนะครับเฮียคนนี้เนี่ยได้บอกไว้ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสหรอกเพราะถ้าเป็นไวรัสเนี่ยเราก็น่าจะตรวจสอบไปได้นานแล้ว การที่เรายิงหัวพวกมันเนี่ยจะทำให้ไอ้เจ้าปรสิตหรืออะไรก็ตามที่อาศัยอยู่ในสมองเนี่ยซีม่องเท่งทันทีนะครับก็นั่นแหละครับก็คือสรุปได้ว่า Black Fever นะครับไม่ใช่ไวรัสนะฮะแต่ว่ามันคือปรสิตนั่นเองนะครับโอเคเราย้ายกันมาที่ติดเชื้อจากทางไหนได้บ้างแล้วก็เริ่มขึ้นที่ไหนเป็นแห่งแรกนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่แน่ชัดสักทีเดียวนะครับว่ามาจากที่ไหนแต่จากข้อมูลของทิโมธีฮอลล์นะครับที่บอกว่าการนำศพเข้ามาเนี่ยมาจากหลายๆแหล่งนะครับก็อาจจะสื่อได้ว่าการระบาดเนี่ยมันเริ่มไปในพื้นที่กว้างๆแต่ยังอยู่ในเขตของประเทศอเมริกานั่นเองนะครับแต่ก็จะมีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนเนี่ยได้คิดนะครับว่าบางทีเนี่ยศพบางศพนะครับ อาจจะมีการนำเข้ามาจากเขื่อนที่อยู่เมืองทรัมบูก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ไม่ทราบนะฮะเป็นแค่ทฤษฎีนะครับส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็คือในภาคแรกนะครับจะมีกรงสัตว์ที่ติดเชื้ออะไรสักอย่างอยู่นะครับโดยกรงสัตว์อันนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่จุดเครื่องบินตกในเมืองทรัมบูฟาเล่นะครับมีการเขียนกำกับไว้ว่าอย่าเปิดมีตัวประหลาดอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าสัตว์หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในนี้เนี่ยอาจจะมีเชื้อปรสิต Black Fever อยู่นะครับแล้วก็ได้ทำการแพร่ให้แก่คนบนเครื่องบินรวมถึงเมืองทรัมป์บูด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของการติดเชื้อนะครับจะมีหลายวิธีมากนะครับอย่างแรกคือติดเชื้อจากการโดนซอมบี้กัดนะครับแล้วก็บาดเจ็บหนักนั่นเองนะครับจะส่งผลทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถติดเชื้อ Black Fever ได้นั่นเองนะครับอย่างที่2คือติดเชื้อจากแก๊สพิษของ Bloater นะครับซึ่งก็หมายความว่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะอยู่ในอากาศได้ด้วยนะครับอันนี้เผื่อคนไม่รู้นะฮะว่า Bloater เนี่ยมันสามารถทำให้ตัวละครของเรานะครับติดเชื้อ Black Fever ได้แต่ว่ามันจะอยู่ในระดับของ rare chance นะครับหรือว่าโอกาสเกิดที่ rare มากๆนะครับอย่างที่3คือติดเชื้อจากการดื่มน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ระบาดของเมือง Trumbull Valley นะครับโดยประชากรทุกคนเนี่ยเกือบ 100% นะครับ มีโอกาสจะติดเชื้อนี้ได้เนื่องจากว่าเขื่อนด้านบนของเมืองนะครับมีศพของผู้ติดเชื้อเนี่ยลอยอยู่ในเขื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นแล้วนะครับน้ำจะปนเปื้อนแน่นอนและน้ำนี้เนี่ยเป็นน้ำที่ชาวเมืองต้องใช้ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนะครับนี่คือการติดเชื้ออีกวิธีหนึ่งนะครับ โอเคครับสรุปแล้วเนี่ยการระบาดครั้งแรกนะครับผมจะสโคปให้มันใหญ่ไปเลยนะครับว่ามันเริ่มมาจากอเมริกานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยแพร่กระจายไปทั่วโลกนั่นเอง ส่วนจะให้สโคปให้เล็กลงกว่านี้อีกเนี่ยว่า มันเป็นพื้นที่ไหน ในอเมริกาใช่ไหม ก็ผมจะบอกว่าอาจจะมีการติดเชื้อแบบ Ground Zero ครั้งแรกนะครับก็คือ Trumbull Valley แล้วก็ Danford นั่นเองนะครับ ตามนั้นนะฮะนี่ก็คือทั้งหมดของเชื้อ Black Fever ในภาคแรกนะครับใครๆเนี่ยก็ต่างคิดว่า มันไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงไปมากกว่านี้แล้วนะครับจนกระทั่ง 18 เดือนต่อมาเนี่ยก็ได้มีความชิบหายใหม่มาเยือนมนุษยชาตินะครับ
This is where my story could end.
This is where my story could begin.
I thought we had seen everything.
We ain't seen nothing yet.
หลังจาก 18 เดือนต่อมาจากการระบาดในภาคแรกนะครับ ผู้เล่นเนี่ยก็ได้เจอกับซอมบี้ที่ร่างกายเนี่ยกลายเป็นสีแดงนะครับ ตั้งแต่ตัวซอมบี้ธรรมดา ไปจนถึงเจ้าอ้วน Juggernaut นะครับ คนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเชื้อหลักๆ ตั้งแต่ภาคแรกแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ทราบว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ไม่เป็นไรไม่ผิดนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังเองนะครับว่า ทำไมไอ้เจ้าพวกซอมบี้ที่มันเสียงแตกๆซ่าๆไม่เหมือนเสียงมนุษย์เนี่ยมันมาจากไหนกันนะครับผมจะขอแบ่งเป็น2เฟสใหญ่ๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอตั้งชื่อว่า 18 เดือนให้หลังนะครับไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาใหม่นะครับของ DLC The Chariot นะครับก็กำลังจะมาในอนาคตนะครับยังไงก็ต้องรอให้ว่าอาจจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมไหมแต่ว่าปัจจุบันมีเนื้อหาใหม่ออกมาแล้วนะครับก็เป็นเนื้อหาในส่วนของ 18 เดือนให้หลังนะครับโดยคนเล่าเรื่องเนี่ยจะมีชื่อว่าดร.เออร์ซูล่า ฮอฟแมนนั่นเองนะครับ หลังจากสิ้นสุดเนื้อเรื่องในภาคแรกนะครับเวลาก็ผ่านมามากกว่า 18 เดือนนะครับหรือว่าปีครึ่งนะทีมของดร.ฮอฟแมนเนี่ยได้เข้าไปยังพื้นที่แฟร์ฟิลด์นะครับของเมืองทรัมบูวาเล่เพื่อไปเก็บตัวอย่างของโรคเนี่ยมาจากศพที่เขื่อนนั่นเองนะครับการตรวจสอบของเธอนะครับก็เพื่อจะหาอาการของเชื้อในแต่ละ stage นะครับว่าไอ้เจ้า Black Fever เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในระยะของโรคแต่ละ stage นั้นๆนะครับหลังจากที่ตรวจสอบไปจนถึงบันทึกครั้งที่ 17 นะครับเธอก็พบว่าศพที่เอามาทดลองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่แปลกไปมากๆนะครับจนไม่สามารถระบุพันธุกรรมได้เลยก็คือระบุไม่ได้เลยนะครับอีกอย่างก็คือไม่สามารถตอบสนองต่อเอนไซม์ได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ทำการทดลองต่อไปนะครับจนถึงครั้งที่ 49 นะครับก็พบว่าศพที่เอามาใหม่เนี่ยมีการกลายพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เนี่ย 86% นะครับของตัวอย่างที่เธอใช้เนี่ยสามารถตอบสนองต่อเอนไซม์ได้แล้วนะครับสรุปก็คือจากไทม์ไลน์ในช่วง 18 เดือนให้หลังนะครับจะได้ข้อสรุปว่าเชื้อ Black Fever เนี่ยมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพวกซอมบี้ทุกประเภทนะครับที่มีเชื้อ Black Fever อยู่แต่เดิมแล้วเนี่ยน่าจะกลายพันธุ์ไปด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับมาต่อกันที่ไทม์ไลน์ที่2นะครับผมขอตั้งชื่อว่าเหตุการณ์ก่อนหน้า DLC Heartland นะครับดร.ฮอฟแมนนะครับได้ย้ายเข้าไปประจำการที่เมืองมาแชลโดยอยู่ในสังกัดของทีมกัปตันโลแกนนะครับเธอขอให้นายพลเนี่ยย้ายเธอไปเนื่องจากว่ามีรายงานตรวจสอบสิ่งผิดปกติในเมืองนะครับและก็เธอเนี่ยจะต้องเป็นคนแรกที่จะได้เข้าไปตรวจสอบนั่นเองนะครับถึงแม้ว่านายพลเนี่ยจะไม่เห็นด้วยแล้วก็สั่งให้รีบจัดการเชื้อทุกอย่างในไซต์นี้ทิ้งก็ตามนะครับฮอฟแมนเนี่ยได้พบเจอกับ Plague Wall นะครับแล้วก็ไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับอีกทั้งทีมทหารที่ได้เข้าไปจัดการกับ Plague Wall เนี่ยก็ต้องพ่ายแพ้มาตลอดนะครับเธอได้ระบุไว้ว่าอาจจะมีองค์กรอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่เบื้องหลังไอ้เรื่องพวกนี้แน่ๆนะครับหลังจากนั้นนะครับทีมของฮอฟแมนเนี่ยก็ได้ตายทั้งหมดนะครับเหลือไว้แค่ฮอฟแมนแล้วก็กัปตันโลแกนนั่นเองนะครับ จดหมายของลูกทีมของเธอเนี่ยได้เขียนด่าฮอฟแมนไว้ว่าน่าจะรีบอพยพไปได้ตั้งนานแล้วก็สื่อได้ว่าเธอเนี่ยไม่ยอมถอนกำลังออกไปนั่นเองนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยต้องมาตายนะครับดังนั้นแล้วนะครับข้อสรุปจากเหตุการณ์ทั้ง2ไทม์ไลน์นะครับจะสรุปได้ว่าฮอฟแมนเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเชื้อ Blood Plague นะครับ พวกเธอแล้วก็กลุ่มทหารของทีมโลแกนเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ได้ปะทะกับ Plague Wall ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้หลังจาก 18 เดือนให้หลังนะครับ ซอมบี้ทุกตัวใน Trumbull ได้กลายเป็น Blood Plague ทั้งหมดนะครับ เธอจึงสรุปคร่าวๆไว้ว่า Trumbull เนี่ยคือพื้นที่ Ground Zero นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือ Black Fever นะครับได้กลายพันธุ์กลายเป็น Blood Plague นั่นเองนะครับ ในส่วนของอาการ Blood Plague นะครับ เชื้อเนี่ยจะยังไม่แสดงผลนะครับ ถ้าหากว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อมากกว่าเกินที่กำหนดนะครับ ดังนั้นแล้วในการทำงานของมันนะครับจะค่อนข้างที่แปลกมากๆ ไม่เหมือนกับเชื้อปกติทั่วไปนะครับ การกลายร่างนะครับจะยังเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวละครตายไปนะครับ แต่ว่าสภาพหลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้อีกประเภทหนึ่งแทนนะครับ ถ้าหากว่าให้ผมเปรียบเทียบเชื้อระหว่าง Black Fever แล้วก็ Blood Plague นะครับ ผมขอบอกว่า Blood Plague เนี่ยน่าจะอันตรายกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ยังรักษาได้ไง แถมคนที่ติดเชื้อนะครับ ก็ไม่แสดงอาการอะไรออกมาด้วย ถ้าหากว่าไม่ได้รับเชื้อที่มากเกินไปในปริมาณที่แบบทีๆติดๆกันเลยนะครับ ก็ยังรักษาได้ปกตินะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลักการทำงานของ Black Fever นะครับ น่าจะเริ่มทำงานทันทีที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยได้รับเชื้อมานะครับโดยเริ่มจากเป็นไข้แล้วก็ป่วยจนใกล้ตาย หลังจากนั้นก็กลายเป็นซอมบี้ในที่สุดนะครับ ผิดกับเจ้า Blood Plague เนี่ยที่จะมีการสะสมเชื้อไว้เรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นที่มันทำงานได้ ตัวละครเนี่ยจะเริ่มเจ็บปางตายนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสภาพในเวลาที่โคตรจะเร็วกว่าเดิมนะครับ สรุปแล้วเนี่ยก็คือ Black Fever นะครับจะทำงานเหมือนโรคปกติก็คือติดเชื้อแล้วก็แสดงอาการป่วยนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ตายนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็น Blood Plague เนี่ยที่ได้รับการกลายพันธุ์มาจาก Black Fever นะครับ มันจะเป็นการสะสมเชื้อเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเต็มที่แล้ว หลังจากนั้นจะแสดงอาการแบบหนักหน่วงกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของการรักษา Blood Plague นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆมากๆก็คือ ฉีดยารักษา Blood Plague นะครับ หรือที่เรียกกันว่า Blood Plague Cure นะครับ ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยนักวิทยาศาสตร์ของกองทัพอเมริกานะครับ ก็สามารถหายได้เลยทันทีนะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือพาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะกลายร่างนะครับ ไปนอนพักก็จะหายดีในเวลาไม่ช้านะครับ หรือบางทีเนี่ยพวกเขาก็จะหายดีเองนะครับ ถ้าหากปล่อยไว้เฉยๆมันดูไม่อันตรายเนาะแต่มันยังอันตรายมากนะครับ โอเคครับสำหรับเจาะลึกข้อมูลของเชื้อทั้ง2ภาคนะครับ ก็ต้องขอสิ้นสุดไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอน เนื่องจากว่ายังมีประเด็นของการเกิด Plague Wall ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือข้อสงสัยที่ว่าเจ้าเชื้อพวกนี้เนี่ยมันคือหุ่นยนต์หรือเปล่านะครับ รวมถึงการเกิด Plague Heart อีก ไหนจะเนื้อเรื่องของดร.ฮอฟแมนอีกนะครับ ที่ผมได้เคยทำการสรุปไว้แล้วนะฮะ อีกเยอะแยะนะครับ เนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ยผมจะหยิบยกไปแตกประเด็นกันทีละเรื่องให้เข้าใจมากที่สุดนะครับในครั้งหน้าจะดีกว่านะเนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเนื้อหาออกมาอีกเยอะแยะนะครับดังนั้นแล้วผมจะไม่เอามารวมกับหัวข้อหลักในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ